มาอยู่กับหนู
เดี๋ยวคุณ
ห้าแสนกว่า
ก็ได้ค่ะแต่ว่าเป็นชื่อคุณมะลิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนพา
ชื่อแฟนเอ้ยชื่อคุณมะลิ
ก็ได้เนาะ
ทุกคนมาพบกับ
จ้ะ ชื่อคุณมะลิเลย
การมา ออกพื้นที่เสนอเงื่อนไขลูกค้า
แล้วน้องสะดวกเป็นเงินโอนหรือว่าเป็นเงินสดคะ
ด้านนอกนะคะ
อะไรเนาะ
มากับพี่เซลล์ทั้งสองคน
ได้ ถ้าเป็นเงินโอนจะได้เอาคิว อาร์โค้ด
นะคะ วันนี้ขอมาเป็นผู้ติดตาม
แล้วสลาให้มาจำสองพันพอวันได้ออกรถอะสลาจะเอาเงินสองพันไป
อ่า วันนี้นะคะลูกค้าเขาก็
ไปกับ ถ้ามีป้ายแดง
เป็นร้านค้าขายของชำขายหลายอย่างมากเลย
เริ่มทยอยแล้วค่ะ
ก็มาทดลองขับรถ MU-X กันนะคะ ก็จะพาไปดูว่าการทดลองทดลองขับ ตัวรถ MU-X อีซูซุของเราเนี่ย
ลูกค้าลูกค้าลูกค้าใจดีให้สองพัน
ระหว่างเครื่องพันเก้ากับเครื่องสามพันที่ลูกค้า
จองรถจองรถสวยกัน
ต้องการเนี่ย มันโอเคไหม แล้วก็ภายในภายนอกการขับขี่เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปติดตามตอนต่อไปเลยค่ะ
เขาจ้ะ
อ๋อ อันนี้คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้กดก็ได้ไม่กดก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ จองเรียบร้อย
จองเรียบร้อยครับ หัวหน้าพามาจองนะครับวันนี้
สั่งเรียบร้อยค่ะ
หัวหน้าผับค่ะโอเคค่ะ
ไปด้วยไปด้วย
เนี่ยค่ะเป็นรุ่น Elegant เครื่อง สามพัน ซีซี สีขาวมุกค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ นี่ลูกค้าจ่ายสดค่ะ
อ๋อจ่ายสดนะคะ
จ่ายสดเงินจองเลยค่ะ
จ่ายสดเงินจอง ลูกค้าก็ถ่ายเราเหมือนกัน ขออนุญาตขออนุญาตถือไมค์ค่ะพี่
ไปทดสอบ
ครับ
ทดสอบรถนี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
โอโอเคไหม
ดี โอเคเลยเบาะหนังสบาย
วันนี้พี่ทดสอบรุ่นอะไร รุ่นอะไร Mu X
มิวเอ็กหนึ่งจุดเก้า
เอ่อแต่ว่าแต่ว่าสนใจเครื่องอะไรคะ
สามพัน
อ่ามีสองเครื่องให้เลือกนะคะ
ครับ
ขับขี่การออกตัวภายในเป็นยังไงบ้างพี่
ไอตัวหนึ่งจุดเก้าไอตัวนี้ผมชอบชอบภายในเนาะ MU-X น่ะ
ค่ะ
ชอบภายในหนังสบาย คือ คือตัวเองอ่ะ มันมีเหมือน กล้ามเนื้อนักเสบไงกล้ามเนื้อสะโพกอ่ะเขาเรียกกล้ามเนื้อสะโพกมันทับเส้นเนาะถ้านี่ถ้าเบาะนั่งไม่สบายนะมันจะรู้สึกเลย
ค่ะ อ๋
อ่า
มันจะกด
อ
เนาะ
พอดีเลย
ค่ะค่ะ
พอนั่งดูแล้วเออรู้สึกว่ามันมัน
สบายกระชับ
มัน
สบายเลย
ดี
สบายนะ
ตอบโจทย์เลยใช่ไหม
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ชอบอยู่แล้วก็คือ
ใช่ใช่ใช่คือคือคือใจมันมาอยู่แล้วเนาะคราวนี้ลองนั่งดูลองขับดูไม่เคยขับหรอก
โอเคกว่าเดิม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยขับรุ่นนี้
ได้ได้ได้ครับวันนี้ล่ะ
ใช่คือ ลองขับก็โอเคแหละดีดีชอบอยู่ ชอบชอบแหละแต่ว่าแต่ผมชอบสามพันว่าบางคน
เหยียบ
ชอบชอบความเร็วเนาะชอบชอบมันออกตัวเนาะสามพัน
การออกตัว ฝากร้านฝากร้านที่เดิมร้านตั้งอยู่ไหนเนี่ย
ร้านอยู่ตรงไหน
ร้าน
ชื่ออะไร
คะ
<laughs> ร้านตั้งอยู่ อ่า ถ่ายๆอำเภออ่ะมันยังไม่ถึงอำเภอเนาะจักราช
ก่อนก่อนถึงวัด
ใช่
ก่อนถึงวัด
ไม่ถึงอำเภอจักราชอยู่จักราชครับ
อยู่จักราช
บ้านทองหลาง
รับรับ สวัสดิการรัฐทุกอย่าง
อ่า
<laughs> ขายของชำ
มาได้นะคะ อยู่
ใช่
ตำบล
หมู่บ้าน
ตำบลทองหลางอำเภอจักราช
ทองหลาง ค่ะอำเภอ
ตำบลทองหลาง
อำเภอจักราชค่ะ
ครับตำบลทองหลาง
รับทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับสวัสดิการของรัฐ
อำเภอจักราช
ครับ
ด้วย โอ้ย
ใช่ของ
มาดูแล
ถ้างั้นเดี๋ยวเดือนหน้าเราได้เราต้องมา
<laughs> คนละครึ่ง
<laughs> เราได้คนละครึ่ง
มา
คนละครึ่งได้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 
เขาบอกว่าเริ่มมาแล้ว
อ่า
ครับ
คนเยอะมาก
เดี๋ยวเดือนหน้าได้ค่ะ เดือนหน้าได้ นี่อันนี้ที่ซาส่งให้ใช่ไหมคะแล้วที่นี่เราจะ
จ้ะ